คำว่างามในที่นี้คืองามสงบงามสง่างามสะอาดพูดอย่างนี้เข้าใจไหมคะ งามสงบงามสง่างามสะอาดมองอะไรเหลี่ยมไหนมุมไหนตรงไหนมีแต่ความงามให้เกิดความชื่นใจ แล้วก็ อยากจะกราบกรานเคารพนับถือแล้วก็อยากจะเป็นอย่างนั้นบ้างจะปลุกเร้าใจของผู้นั้นเนี่ยให้เกิดความรู้สึกอยากจะเป็นอย่างนั้นบ้างเพราะมันช่างเป็นความงามที่ไม่รู้จะเปรียบกับความงามอะไรเพราะมันเลิศ เป็นความงามที่เลิศยิ่งกว่าความงามใดๆในโลกไอ้ที่เขาประกวดอะไรต่ออะไรกันเรื่องงามเนี่ย เทียบกันไม่ได้เลยล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าได้สัมผัสกับความงามอย่างนี้แล้วแล้วก็ก็จะรู้สึกว่าชีวิตนั้นน่ะมีความสุข แล้วก็เป็นชีวิตที่มีค่าควรแก่การนึกถึงควรแก่การประพฤติปฏิบัติต่อไป ฉะนั้นนี่เราก็มาทบทวนกันสักหน่อยว่าการที่เข้ามาอยู่ในโครงการ ฝึกอบรมตนเพื่อความมีชีวิตพรหมจรรย์ที่หมดจดงดงามเนี่ยมันคืออะไร นั่นก็คือต้องรู้ว่า ชีวิตพรหมจรรย์นั้นน่ะมันคือลักษณะอย่างไรใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่เข้าใจชีวิตพรหมจรรย์ให้ถ่องแท้ เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะปฏิบัติอย่างไรมันถึงจะเข้าสู่แนวทางของความเป็นผู้มีชีวิตพรหมจรรย์ได้ แล้วก็ให้เป็นพรหมจรรย์ที่หมดจดงดงามด้วย ไม่ใช่เป็นพรหมจรรย์ที่กระดำกระด่าง คือเอ่ยชื่อว่าฉันอยู่ในชีวิตพรหมจรรย์แต่ไม่ได้ประพฤติให้งดงามสะอาด ไม่มีความด่างพร้อย นี่ก็คือชีวิตของผู้ประพฤติพรหมจรรย์ นี่เราพูดนี่ฟังดูมันก็ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ แต่ก็คงรู้แล้วว่าพอเข้ามาทำเขาเนี่ยไม่ใช่ของง่าย ตั้งแต่เริ่มมาเข้าโครงการเนี่ยเรียกว่าเบาๆเท่านั้นเองนะ มันไม่ใช่เอ่อยังถึงเข้มงวดเหมือนอย่างที่เป็นแล้วในสมัยพุทธกาลยังไม่ถึงขนาดนั้น ต้องเรียกว่าเบาๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นท่านจึงอธิบาย ถึงลักษณะของชีวิตพรหมจรรย์ ให้ชัดเจนให้ละเอียดลงไปอีกว่า ชีวิตพรหมจรรย์ที่ต้อง ประกอบไปด้วยไตรสิกขา คือพร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญานั้นน่ะ ยังจะต้องมีลักษณะอะไร อยู่อีก ที่จะเป็นเครื่อง อธิบายเพื่อชี้ให้เห็นชัดขึ้น ข้อแรกก็ต้องว่า ชีวิตพรหมจรรย์ต้องเป็นชีวิตเดียว เป็นชีวิตเดียว เป็นชีวิตอิสระ อยู่เหนือความข้องเกี่ยวผูกพันทั้งปวง เหมือนกับนก อย่างที่เปรียบว่าเหมือนกับนกอินทรีที่เป็นพญานก ไม่ใช่นกกระจอก นกกระจอกนี่หาได้เยอะแยะมากมายก่ายกอง แล้วก็เกลื่อนกลาด แล้วก็ไม่เคยมีใครเขายกย่องนกกระจอกเขามีแต่ว่านกกระจอกแตกรังอ่ะ ไม่ได้เป็นนกที่มีศักดิ์ศรีในตัวเองก็เพราะการประพฤติปฏิบัติของนกกระจอกพูดง่ายๆก็คือศีลข้อสี่นี่นกกระจอกไม่มี ท่านนี่เป็นการพูดเปรียบเทียบ แต่พญานกอินทรีเนี่ยไม่เคยมาบินเรื่อยๆให้ใครเห็น จะบินก็สูงลิบ มองก็คอตั้งไม่ค่อยจะเห็นตัว เป็นชีวิตเดียว เป็นชีวิตเดียว คือเดียวเนี่ยคือหมายความว่า ออกไปไม่ต้องมีใครตามเป็นพรวน ไม่ใครไม่มีไม่ต้องมีใครวิ่งมาตามหา ถ้าเป็นชีวิตของผู้ ประพฤติพรหมจรรย์ที่แท้จริงไม่เกี่ยวข้อง เป็นชีวิตเดียวชีวิตอิสระ อิสระจาก ทรัพย์สินเงินทองจากบ้านเรือนบ้านช่องเขาจึงเรียกว่าเป็นอนาคาริกาถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ อนาคาริกา เพราะว่าเป็นผู้ที่ไม่มีบ้านไม่มีเรือนเป็นของตนเองไม่มีทรัพย์สมบัติไม่มีเงินทองเข้าของ ไม่มีชื่อไม่มีเสียงไม่มีตำแหน่งอะไรที่จะเป็นที่สังเกตทั้งสิ้น ถ้าหากว่าจะเข้ามาเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์อย่างแท้จริง จะต้องอยู่ในลักษณะนี้ เหนือความเกี่ยวข้องทั้งปวง ใจหายหรือเปล่า เมื่อได้ยินอย่างนี้นะว่าชีวิตของผู้ประพฤติพรหมจรรย์จะต้องเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าจะไปนับ ว่ามีเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าของผู้ประพฤติพรหมจรรย์นะมีไม่มาก กับผู้ที่ไม่ได้ประพฤติกับผู้ที่อยู่ข้างนอก เปรียบจำนวนกันไม่ได้เลย อย่างที่อาจจะว่าเหมือนกับ อะไรนะเขาวัวกับขนวัวเงี้ยอย่างที่เราจะเปรียบกันไม่ได้มีจำนวนมากมาแตกต่างกันมาก เพราะว่ามันเป็นชีวิตที่ต้องเดี่ยวอย่างเนี้ย พอพูดถึงเดี่ยวเท่านั้นน่ะ เกิดความรู้สึกวังเวงแล้ว เกิดความรู้สึกกลัว ใจหาย โอ้นี่จะไม่มีใครเลยเหรอเนี่ย จะอยู่ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นผู้ใดที่คิดอย่างนี้นะคะออกไม่ได้ ออกไม่ได้ต้องติดตั้งอยู่อย่างนั้นน่ะเพราะกลัวว่าจะอยู่คนเดียว ลืมนึกไปว่า ถึงเวลาหยุดหายใจน่ะใครมาหยุดหายใจด้วย หรือถึงเวลาตายน่ะใครมาตายด้วย ตายคนเดียวใช่ไหม ทั้งๆที่มีคนนั่งห้อมล้อมอยู่มากมายก่ายกอง มีใครไปด้วยได้บ้าง ไม่มีใครไปสักคน ไม่มีใครช่วยได้ด้วย ถึงอย่างไรอย่างไร ก็มาคนเดียวก็ต้องไปคนเดียวอยู่ดีแล้วจะไปอย่างไรล่ะ ถึงจะไปอย่างประเสริฐ ก็ลองนึกดูนะคะนี่ก็เป็นคำเปรียบเทียบให้ฟัง ว่า ชีวิตพรหมจรรย์ต้องเป็นถึงขนาดนี้คือต้องฝึกอบรมจิตของตนถึงขนาดนี้ นอกจากนี้ก็เป็นชีวิตที่จืด ไม่มีรสชาติ จืดจากรสทั้งปวง นี่ก็อีกละ จะกินข้าวกินปลาเรายังต้องการเปรี้ยวหวานมันเค็มอยู่ตลอด และจะให้มาเป็นชีวิตจืดๆเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไง ที่บอกว่าจืดจากรสทั้งปวง ไม่เอาทั้งนั้นอ่ะ ไม่มีอะไรที่จะชวนให้สนุก ไม่มีอะไรที่จะมาชวนให้เพลิดเพลิน จะผ่านมาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจไม่มีมันจืดหมด รูปมันก็เท่านั้น เสียงมันก็เท่านั้น กลิ่นมันก็เท่านั้นรสก็เท่านั้น สัมผัสก็เท่านั้น ธรรมารมณ์ก็เท่านั้น คือมันไม่มีอะไรเพราะมันรู้เท่าถึงซะแล้ว ว่าไอ้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เขายกย่องกันว่า สวยว่างามว่าอร่อยอร่อย ว่า ซาบซ่าน ทั้งหลายเหล่านี้โอ้มันเป็นสิ่งที่สักแต่ว่าทั้งสิ้น สักแต่ว่าก็เพราะมันไม่มีตัวจริง มันไม่มีอะไรตั้งอยู่จริงๆมันมีแต่เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับอยู่แค่นั้นเอง บัดนี้เมื่อได้เห็นได้สัมผัสได้เข้าถึงสภาพของความเป็นจริงแล้วมันรู้เท่าทัน มันก็เลยไม่ถูกหลอกคือไม่ยอมให้หลอกอีกต่อไป พอรู้แล้วนี่ว่าแกไม่ได้อยู่จริงอ่ะแกมาแล้วแกก็ไป ก็อย่ามาทำกระดีกระดาอย่ามาทำว่าแหมน่ารักน่าเอ็นดู มันก็ไปมันไม่เหลือหรือจะมาทำหน้าเกลียดหน้าชังมันก็ไปอีกเหมือนกันมันไม่ได้อยู่เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าไม่สยบกับสิ่งใดเลย จึงจืด จากรสทั้งปวง เพราะอะไรเพราะใจนั้นได้ฝึกอบรมมาอย่างตลอดเวลาจนเข้าถึง สิ่งที่เป็นสัจธรรม ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ก็จึงหยุดได้มันจึงเลยจืดไม่หลงไม่ติดอีกต่อไปแล้ว จึงเป็น ชีวิตที่ มองดูเหมือนไม่มีรสชาติ เหมือนอย่างเวลาที่เห็น พระภิกษุสงฆ์ ที่ท่านประพฤติพรหมจรรย์จริงๆอ่ะ คงมองเห็นท่านเวลาท่านฉันอาหารใช่ไหมคะ ท่านก็เททุกอย่าง ลงไปในในบาตรของท่านสำรวมแล้วก็คลุกคลุกคนคนให้มันเป็นอย่างเดียวกันไอ้อย่างเวลาเราจะรับประทานน่ะ ปลาก็ปลาเนื้อก็เนื้อไก่ก็ไก่ผักก็ผักผัดอะไรก็เป็นคนละอย่างคนละอย่างแกงก็แกง จะมาปนกันไม่ได้มามองดูแล้วโอ้โหเขละขระ กินไม่ได้ สะอิดสะเอียน แต่ก็ลืมนึกว่าพอผ่านเข้าปากน่ะใครไปแยกมันได้ คือยังคงแยกให้มันเป็นนี่แกงนะนี่ผัดนะนี่ยำนะนี่ทอดนะ ใครไปแยกมันได้มันก็รวมกันไปหมด พอมันเข้าไปในปากเราเท่านั้นแหละมันเข้ารวมกันไปหมด แต่ทีนี้ถ้าเรามองตั้งแต่ตอนต้นเราจะเห็นความเป็นจริงด้วยตาเนื้อของเราใช่ไหมคะ เป็นประจักษ์พยานว่าเออจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรคงทน ไม่มีอะไรที่จะ สามารถรักษาสภาพของมันได้เลยพอมัน ผ่านเข้าไปแล้วมันเกิดขึ้นมาแล้วพอมันผ่านเข้ามาแล้วมันเปลี่ยนสภาพทันที เพราะฉะนั้นก็เรียกว่ารู้เท่าทันเรียกว่าประจักษ์แจ้งในกฎของไตรลักษณ์ มองเห็นความเป็นอนิจจัง ทุกขังแล้วก็อนัตตา ความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนประจักษ์ชัด มันก็เลยจืดเนี่ย มันรู้เท่าความเป็นจริงซะแล้วก็เลยไม่มีอะไรจะมาหลอกล่อได้อีกต่อไป จึงเป็นผู้ที่จืดจากรสทั้งปวง ฉะนั้นอันนี้นะคะ ก็พูดเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ว่าลักษณะของชีวิตพรหมจรรย์เนี่ยเป็นชีวิตเดียว เป็นชีวิตเดียว เป็นชีวิตอิสระ และก็เป็นชีวิตที่จืดจากรสทั้งปวง แล้วเราจะพูดกันต่อไปอีก ธรรมสวัสดีก่อนค่ะ